พ่อจ๋าครับตอนนี้ตุ๊กตาถึงประเทศไทยยังครับ
ตอนนี้เหรอลูก ตอนนี้ตุ๊กตาถึงสนามบินแล้ว ตอนนี้ขนส่งกำลังเข้าไปรับ คาดว่าวันนี้น่าจะมาถึงเย็นนี้ เย็นนี้มีลุ้นครับ ลุ้นว่าจะได้ของแท้หรือของเทียม เราไม่รู้นะว่าสิ่งที่เราสั่ง <laughs> มันจะตรงปกไหม เนื่องจากเป็นของจากจีนอะยังไม่มั่นใจเท่าไหร่
ชอบอาจจะตัวเล็กก็ได้มาแล้ว
มาแล้วครับ ตุ๊กตาที่สั่งไม่รู้จะตรงปกหรือเปล่านะ
ใช่ไอ้โจมาแล้ว
เออ ใจเย็นๆ
นี่ลูกมาจ๋าแม่ไม่ทำไมไม่เอากรรไกรมา
เอา
หนูแกะไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวไอ้โจ้ตัวขาดโอ้ย
มาแล้ว ถูกใจไหมครับ อย่าไปหอม
ใจ
อย่าไปสูดนะ
เฮ้ยไอ้น่ารักต้องไปซักก่อนนะเนี่ยเพราะว่ามันยังมีฝุ่นอยู่นี่ตัวมันใหญ่กว่าโจ้อีกนะ
อืม
พี่แต่ก็ดีมัน
ชอบไหมลูก
จับครับ
อาหันหน้ามาดูสิ ไหนไหนไหน
น้องหน้าไม่
โอ้
หน้าไม่เหมือนกันแต่ตัวนิ่ม
เออนั่นมันก็ลักษณะคล้ายเคียงโอเคแล้วไอ้พี่นาคินไง เหมือนพี่นาคินไหม
เหมือน
โอเค นั่นแหละคือตัวแทนพี่นาคินนะ เออ ไหนคุยกับพี่นาคินสิ
พี่นาคินเป็นยังไงบ้าง
เออ มาจากเมืองจีนเลยนะพี่นาคินเนี่ย <laughs> โอเค
ไอ้เค้ก